สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีและโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่โรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:33 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก เป็นโครงการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 เพื่อให้ข้าราชการครอบครัวและพลทหารกองประจำการที่มีความสนใจด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย และได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่ผู้ที่ผู้เข้าร่วมโดยเฉพาะพลทหารกองประจำการเพื่อให้นำกลับไปปลูกที่บ้านมีผักปลอดภัยบริโภคในครัวเรือนและนำไปจำหน่ายเพิ่มรายได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆประกอบด้วยกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกปฏิบัติสำหรับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารการสัตว์และทหารกองประจำการในเรื่องการทำเกษตรปลอดภัยผลิตผักปลอดสารพิษนำความรู้ไปขยายผลเป็นอาชีพหลังปลดประจำการ นอกจากนี้มีการปลูกผักสวนครัวผักกินผลผักกินใบการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีตามแนวคิดสวัสดิภาพสัตว์การเลี้ยงปลากินพืชผลผลิตที่ได้นำมาประกอบอาหารให้กับทหารกองประจำการและจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตการระบาดของไวรัสโคโรนาที่ผ่านมา จากนั้นทอดพระเนตรแปลงฝึกผลิตเมล็ดพันธุ์ของทหารพันธุ์ดีเป็นแปลงทดลองการปลูกพืชจากสภาพดินที่เป็นดินดานมีความเหนียวขาดแร่ธาตุมีความเป็นกรดสูงไม่สามารถปลูกพืชได้ ด้วยการปรับปรุงดินปลูกพืชปอเทืองปรับสภาพดินร่วมกับการใช้ปุ๋ยหมักธรรมชาติจนสามารถใช้เพาะปลูกพืชผักได้ถือเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาเรื่องดินดานดินเหนียวสำหรับประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหา สำหรับแปลงฝึกผลิตเมล็ดพันธุ์ของทหารพันธุ์ดีมีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งปรับปรุงพัฒนาและเพาะเมล็ดพันธุ์พืชปัจจุบันได้เก็บเมล็ดพันธุ์พืชทั้งกระเพราโหระพาพริกมะเขือเปราะ จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่งไปยังโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงคิดค้นวิจัยเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรรมในเขตแห้งแล้งโดยเฉพาะที่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักซึ่งมีความเสี่ยงสูงในการขาดแคลนน้ำกรณีฝนทิ้งช่วงและปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอในการเพาะปลูก เป็นทฤษฎีแห่งการบริหารจัดการที่ดิน ดิน น้ำ และเวลาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่มีที่ดินจำนวนน้อย สามารถเลี้ยงตัวเองได้ มีความมั่นคงด้านอาหาร มีข้าว มีพืชผัก และอาหารโปรตีนจากการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคตลอดทั้งปี และมีการเลี้ยงเป็ดพันธุ์บางปะกงควบคู่กับการทำไร่นาสวนผสม พัฒนาไปสู่การเป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน และขยายพันธุ์เป็ดในพื้นที่จังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียง จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด ในการนี้ได้พระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน 5,000 ตัว ลงสู่บ่อปลาของโรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบก ที่มีเป้าหมายเป็นแหล่งพัฒนาและขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดในภูมิภาค เสร็จแล้วทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการชลประทานคลองท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับพื้นที่ว่างเปล่าของทหาร กองทัพบกจึงได้ดำเนินการสนองพระราชดำริ โดยมอบหมายให้กรมการสัตว์ทหารบกเป็นผู้ปฏิบัติงานตามโครงการดำเนินการอบรมให้ความรู้เกษตรพอเพียง เกษตรปลอดภัย การผลิตและแจกจ่ายพันธุ์สัตว์พันธุ์พืชให้กับผู้ที่สนใจ การนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการของส่วนราชการประกอบด้วยกรมปศุสัตว์ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมหม่อนไหม กรมการข้าว กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน โอกาสนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่เจ้ากรมการสัตว์ทหารบก และพระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดี กรมการสัตว์ทหารบกเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป
เป็น ภารกิจที่ ทำต่อเนื่องกันมา เป็นเวลา นานแล้ว ยิ่งตอนหลังนี้ ก็ ผู้ที่ทั้งทหารและก็พลเรือน ก็รู้สึกเห็นความสำคัญของการ ผลิต อาหาร ที่มีคุณค่าปราศจาก สารพิษ หน่วยงานของเรานี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่จะ ทำให้ คนอื่นได้ มาเห็นแล้วก็เรียนรู้และทั้ง ผลิต เป็น ทั้ง มีผลิตผล ต่างๆที่มาใช้ใน งานที่ เคยทำอยู่ ก็ เราก็จะเป็นงานที่ มันบูรณาการเข้าด้วยกัน